สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันพุธที่ 25 เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีสมุนไพรรักษาโรคไตและก็บำรุงกำลังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ ID Line 084 นะครับ 749 2667 นะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ มีอาการยังไง อายุเท่าไหร่โทรมาเล่าถึงอาการได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ เราด้วยนะครับ ใครที่กินแล้วหายนะครับ ก็ช่วยบอกต่อด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ตัดสินใจรีบตัดสินใจนะครับ เงินทองเป็นของนอกกายนะครับ ไม่ตายก็หาได้ แต่ว่าสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับ หายได้นะครับ ถ้าคุณเปิดใจที่จะรักษานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปส่งสมุนไพรนะครับ สวัสดีครับ